เพียงถอยอีกชิ้น เพียงถอย
เอาหนึ่งสองสาม
ทีบออกแล้วทีบออกแล้ว
ไอ้เหลื่อมบ่ล่ะ บ่เบ้าคือไอ้เหลื่อมไหนบัดนี้
เบาอยู่เบาอยู่
เก้า
เอาจมละ
มาถึงมาถึงกันมาถึง ยังไงก็แขน ก็ได้ก็มาถึงเราเนี่ย
ไปเรื่อย โอ้
แขน
แปดสิบถึงเลยเนาะที่สูงอยู่ แปดสิบซูซีอยู่มันเบ้าอยู่ลงมา เบาอยู่เลยเนี่ย มันมาหลุมตัวนี้
ถึงถึง
อ๋อมาใส่นี่มาใส่นี่นี่กี่ผ้า
ของไอ้เหลื่อม
จม
ลงเบ้ามาเลยไหน
จมแล้วจมแล้วอ้าว นิ่งบ่ นิ่งอยู่นิ่งอยู่
ว่าสูสีกันล่ะก็
เบ้าเบ้าขนาดเลยว่าเป็นร้อยว่าดี
เอาตัว ขึ้นมาไฟขึ้นสูงสำคัญล่ะจะไฟจะลงเบ้านี่
หกสิบบาทได้ สิบแปดสิบเก้าสิบ เป็นร้อยเว้ย
ไม่ได้ร้อย
ร้อยไป
สูสีร้อยเดี๋ยวก็แล้ววันนี้
เจ็ดสิบบาท
เดี๋ยวสิบบาทร้อยโอ้ยสูสีร้อยร้อย
สีกับเก้าสิบ
โอ้ยลงไปแล้ว
บ่ถึงดอกร้อยหกนั่น
ไหนผู้นี่บาน โอ้ผู้นี่ เขาซ้อม เก้าสิบสองนะครับ เก้าสิบสอง